สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดมาแนะนำเสื้อโปโลคอปกสุดเท่ ที่ใส่ได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และในงานราชพิธีช่วงนี้ครับ ตัวนี้เป็นแขน 504 แบบมาตรฐาน ใส่สบาย ไม่ร้อน เพราะเนื้อผ้าความหนากำลังดี เหมาะกับฤดูร้อนสุดๆ โดยเฉพาะสีดำแบบนี้นะครับ ใส่แล้วดูสุภาพ เรียบร้อย เหมาะมากสำหรับงานพิธีต่างๆ แต่ถ้าใครอยากได้สีอื่น เราก็มีให้เลือกอีกหลายสีเลยครับ สวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ ใส่แล้วดูคลีน เท่ มีคลาส มีหลายไซส์ให้เลือกนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป หรือจะทักมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ครับ แต่ขอเตือนนิดนึงนะครับ ช่วงนี้สีดำอาจใช้เวลาส่งนานหน่อย เพราะขายดีมาก รีบสั่งก่อนสินค้าหมดนะครับ ใครอยากได้เสื้อดีๆ ใส่แล้วดูดีทุกโอกาส ตรงตัวนี้เลยครับ